ที่ นะแล้วก็ พยายามที่จะทำให้มันเข้ากับบรรยากาศก็คือจัดที่นั่งให้ห่างนิดนึง นะเนื่องจากอากาศก็จากเทศบาลตำบลสามง่ามนะคะก็โดยท่านประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานวันนี้ท่านก็ส่ง พัดลมไอน้ำมาให้ทั้งหมดสิบตัว นะเพื่อ ช่วยด้วยทั้งนี้เนื่องจากว่า พัดลมไอน้ำเนี่ย นะยัง ยังไม่ได้ ออกงานที่ไหนเลยนะคะก็จะมีออกงานที่โรงเรียนวัดสามง่ามถือว่า เป็น โอกาสดีที่ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ ส่วนหนึ่งเพื่อ เป็นการ ให้เกียรติท่านผู้ปกครองในวันนี้นะทางโรงเรียนที่จะต้อนรับท่านผู้ปกครองในวันประชุมปฐมนิเทศวันนี้ และก็อีกส่วนหนึ่งนะก็ต้องขอชื่นชมท่านผู้ปกครองด้วยว่าวันนี้ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยโดยไม่ต้องมีจราจรเข้ามาจัด นะไม่ต้องมีใครเข้ามาบอกเลยว่าจอด อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะมอเตอร์ไซค์รถยนต์ว่าท่านผู้ปกครองเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบต่อสังคมซึ่งตรงนี้ก็ขอชื่นชมไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ เวลาของเราก็คือเก้านาฬิกาตรงเราจะมีการประชุมปฐมนิเทศ เราคงต้องรักษาเวลานิดนึงเพราะว่า ก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่ที่เคลื่อนไหวนะแล้วก็คาดว่าจะต้องเสร็จก็คือคงต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่วันนี้ได้สละเวลาอันมีค่าเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะคะ นักเรียนอาจจะไปนั่งเล่นที่ห้องเรียนก่อนก็ได้สร้างสัมพันธ์ที่ดีอย่างไรก็คือวันนี้ท่านจะได้มีโอกาสรู้จักคุณครูประจำชั้นของลูกท่าน นะคะ บางคนจะมีลูกถึงสองคนสามคนเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้ก็ไว้แล้วก็ นำไปใช้ในการที่เราจะ จัดการเรียนการสอนท่านเป็นผู้สนับสนุนการเรียนการสอนก็จะได้มีทิศทางแล้วก็มีแนวทางปีเราต้องมีการคัดเลือกแล้วก็ต้องคัดเลือกด้วยความโปร่งใสยุติธรรมด้วยนะคะซึ่งวันนี้ ท่านผู้ปกครองทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะคะหลังจากเราประชุมตรงนี้เสร็จ นะอีกสองห้องอีกสามห้องก็ค่อยๆไปทีละห้องไม่เป็นไรเพราะวันนี้ครูประจำชั้นเขาก็จะอยู่ยาว เอาไปทำอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็ ไปนะสามสิบสี่คนนี้คือหัวใจของเครือข่ายผู้ปกครองในปีนี้เราจะไปทำการคัดเลือกคณะกรรมการแล้วก็ประธาน ผู้ปกครองเครือข่ายของปีนี้ อันนี้ก็เป็นเราจะบันทึกด้วยกล้องด้วย เพราะถ้าผอไม่เปิดสอนแล้วท่านจะมา มาตำหนิโรงเรียนวัดสามง่ามไม่ได้ว่าโรงเรียนก็ใหญ่ทำไมไม่เปิดสอน ท่านว่าเราไม่ได้เลยเพราะเราทำตามความต้องการนะคะอ่ะใครเห็นว่า น่าจะต้อง เอาอย่างนี้ก่อน ใครเห็นว่าไม่สมควรเปิดสอนโดยครูต่างชาติยกมือ อ่ะไม่มีเลย อ่ะบันทึกภาพแล้ว เพราะฉะนั้นท่านช่วยยกมือให้อุ่นใจหน่อย ใครคิดว่าสมควรให้เปิดยกมือ เอามือลงโอ้ บังคับเปล่าไม่บังคับนะ เพียงแต่ว่าชี้แจงเหตุผลให้ฟัง อ่าสองเรื่องแล้วนะคะ ต่อไปเรื่อง
มีไหม มีเออ บางโรงเรียนผู้ปกครองก็ไม่ ตอบไม่ได้เพราะอะไร ไม่มีไม่เคย อาหารกลางวันก็ฟรีฟรีอะไรลูกฉันต้องเสียตังค์ เก็บไปแล้ว เอาละ question mark ละอ่ะ แล้ว เอ่อหนังสือหนังสือเรียนอะไรอ่ะ เออบางคนก็ไม่เห็นมีไม่รู้เรื่องเลย เนี่ยมันจะเป็นภาพหนึ่งที่ทำให้โอ้ฟังดูแล้ว เยอะนะไม่ใช่ไม่น้อยนะ ส่วนใหญ่นักเรียนที่ย้ายมาเนี่ยบางทีไม่ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องนี้โรงเรียนเพราะอะไรเพราะว่าพวกนี้เป็นหน้าที่ที่โรงเรียนต้องประชาสัมพันธ์กับท่านให้เข้าใจนะคะแล้วก็งบประมาณตัวนี้ขอพยายามย้ำนักย้ำหนาว่าเราต้องเข้าใจว่า เงินค่าหัวเด็กเนี่ย ประถมได้คนละเท่าไหร่นะ